สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
เทพประจำวันเกิดตามตำนานชาติเวร ตำนานชาติเวร และหลักโหราศาสตร์ในคลิปนี้ เกิดขึ้นจากการค้นคว้าจากตำรับตำราโบราณ และได้เรียบเรียงโดยท่านอาจารย์สวรศิลป์ ซึ่งจะนำเสนอเรื่องราว และตำนานที่มีมาแต่โบราณกาล มาให้ท่านผู้ฟังได้ศึกษาและสนใจ ได้รู้เรื่องหลักเกณฑ์ในการพยากรณ์ การใช้สี เครื่องแต่งกาย และการบูชาพระประจำวันเกิด ตามตำนานโบราณที่ได้บันทึกไว้ หากคลิปนี้ได้อำนวยประโยชน์ให้ท่านผู้ฟัง และท่านผู้ศึกษาโหราศาสตร์ตามความประสงค์แล้ว ทางเราขออุทิศผลบุญกุศลในการเผยแพร่นี้ ให้แด่ท่านอาจารย์สวรศิลป์และท่านปรมาจารย์โหราศาสตร์ทั้งหลาย ที่ได้กรุณาเผยแพร่ ให้วิชาโหราศาสตร์ได้คงอยู่ต่อไปชั่วกาลนาน ทางเราหวังว่า ตำนานชาติเวรนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านและขอให้ท่านผู้ฟัง และท่านผู้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ จงประสบความสำเร็จ สมดังปรารถนาทุกประการเทอญ เทพประจำวันอาทิตย์ตามตำนานชาติเวร พระอาทิตย์ ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า พระอิศวรผู้ทรงเป็นเจ้า ได้สร้างพระอาทิตย์ขึ้น ต้องเอาราชสีห์หกตัวมาเป่าลง แล้วห่อด้วยผ้าสีแดง พรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นองค์พระสุริยะทิพเทพยาธินกรขึ้น มีกายเป็นสีแดง ทรงเครื่องอาภรณ์พรายแพรวด้วยแก้วปัทมราช และวิมานสีแดง ทรงบนหลังราชไกสรเป็นพาหนะ สถิตอยู่ในอีสานทิศ ตำนานกล่าวว่า ในกาลครั้งหนึ่งพระพฤหัสบดี เกิดเป็นอาจารย์ที่สาปาโมก พระอาทิตย์เกิดเป็นมานพ ไปเรียนวิชาศิลปศาสตร์ในสำนักพระพระพฤหัสบดี อาจารย์ยกนางจันทร์ให้เป็นภรรยา พระอาทิตย์มีความพอใจรักใคร่นางมาก จึงเอานางใส่ตลับทองคำเก็บไว้ในเวลาเข้าป่าหาผลไม้พระอังคารเกิดเป็นพิทยาธรเข้าไปสมจรด้วยนางจันทร์ในตลับนั้น พระพฤหัสบดีรู้เห็นเหตุการณ์นั้นโดยตลอด จึงทำเป็นปริศนาไว้รอท่าพระอาทิตย์เพื่อบอกเหตุการณ์ ครั้นพระอาทิตย์กลับมาจากป่าเข้าไปหาพระพฤหัสตามปกติ และเห็นเช่นหมากตั้งแยกกันออกเป็นสามซึ่งทุกทีเคยมีตั้งเพียงสองที่เท่านั้น ก็เกิดความสงสัย จึงถามพระอาจารย์ไปตามที่ได้เห็นผิดสังเกต ทุกวันมาพระอาจารย์เคยตั้งเพียงสองที่มาวันนี้ไฉนจึงตั้งเป็นสาม พระอาจารย์จึงแจ้งว่า ถ้าเธอใคร่รู้ว่าปริศนานั้นมีความหมายอะไร ก็จงไปเปิดตลับดูก่อน ก็จงไปเปิดตลับดูก่อนเถิด เมื่อพระอาทิตย์เปิดตลับดู ก็เห็นพระอังคาร ก็มีความโกรธแค้นมาก จึงยกพระขรรค์ขึ้นจะฟันพิทยาธรพระอังคาร ก็จระเหาะขึ้นไปบนอากาศ แล้วกลับเอาพระขรรค์ฟันถูกศีรษะพระอาทิตย์แยก พระอาทิตย์จึงขว้างด้วยจักรไปต้องทิพยาธรขาขาด ในอีกตำนานกล่าวว่า ในกาลครั้งหนึ่งพระอาทิตย์เกิดเป็นวานร พระอังคารเกิดเป็นพราน เมื่อโคทองของนายพรานหาย ก็เที่ยวตามหาในป่า ครั้นไปพบวานรอยู่บนต้นไม้ก็หมายจะเอาเป็นอาหาร จึงได้เอาก้อนดินขว้างขึ้นไปถูกศีรษะวานรแตก ตามหลักการพยากรณ์ การที่ตัวของพระอาทิตย์ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยราชไกสรนั้น จึงมีนิสัยดุร้ายเหมือนราชสีห์ กล่าวกันว่า ราชสีห์มีนิสัยดุร้าย รักยศ รักความสวยงาม เจ้าชู้ ถือตัว ปัญญาไว ไหวพริบดี เฉียบขาด โอบอ้อมอารี ใจคอกว้างขวาง กล้าได้กล้าเสีย ชอบความอิสระ มีมานะ ไม่ง้องอนใคร แต่มักเป็นกำพร้า ทั้งพระอาทิตย์เป็นเขยพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นสามีนางจันทร์ เป็นศัตรูกับพระอังคารดังตำนานที่กล่าวไว้แล้ว ข้อสังเกตที่กล่าวถึงอุปนิสัยนี้ ก็เพราะธาตุไฟเป็นหลัก และมีสีแดง คือสีของไฟประไลกันนั่นเอง บางตำรากล่าวไว้ว่า ดวงอาทิตย์เป็นดวงดาวสำคัญ ควรเปรียบเหมือนพระราชา ดาวดวงอื่นเปรียบเหมือนบริวาร ตามหลักวิทยาศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และดาราศาสตร์ โดยบริวารเหล่านั้นต้องได้รับอำนาจจากพระอาทิตย์ จึงเป็นดาวบาปเคราะห์ การใช้สีผ้าแต่งตัว แต่งตัวปัทมราชนั้นระวี จรูนจรัสรัตนมณีแจ่มจ้า แสงจับรับพันฉวีแดงเปล่ง สวมสร้อยสนิทผ้า แต่พื้นพันแดง พระบูชาวันเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ ควรมีพระพุทธรูป ปางถวายพระเนตรบูชา จึงจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองดี
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์